สวัสดีครับ สวัสดี กับช่องอ้ายอาทลั่นทุ่งกับผมนานๆที มากับเพื่อนชัยนั่งกินบรรยากาศ ดีๆ อยู่เฮียนหน่อย
ดี หนาวชิบหาย
โคตรหนาวเลย อยู่เฮียนหน่อยค่อยหัก
ลมไปแห้ง มันบ่มีแนวบังลมเลยเนี่ย
อยู่วันนี้ก็เฮียนหน่อยผมเพิ่ง เก็บแต่ว่ายังบ่แล้วตามสมบูรณ์แบบอยู่จะค่อยเติมไป
จักเปอร์เซ็นต์ จักเปอร์เซ็นต์ละ
50% แล้ว
ว่าเสียบปลั๊กวะ
มาครับผมมากินก้อยซอยจุ๊เบิงเนื้อแดงๆเครื่องใน
โอ้ไปเวลายายเอ้ยยังก็ได้คุบเอาเด้อ
ได้พกบีของแท้พร้อม
ตาลบเด้อพี่น้อง
ไอ้เพื่อนเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังกิน
เกรงใจกูบ้างนะความผิด
เอาแจ่วเขียนโพด เฮาสิเพิ่ม ความนัว ลงไปอีก สดจากไส้เลย
รถเป็นอย่างต้องมีค่าตัวเลยพี่
แม่น ว่าแต่ว่าเนื้องาม ในการอยู่ เอาสิพาซอยบางๆเบิ่งจะทาคนโคเลโคเลก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง
เป็นเพชรแต่ยาย
เอาครับผม เราสิพาซิมตับซิมตับ
แต่เมื่อวานนั้นยังไม่
มาครับผมทีนี้สิพาซิมตับ เอา เขียนใส่ เป็นจังได
ลำนี้กว่า
แก้วผ่านอยู่วะ
คมอะไรวะ
นี่ดิ บ่คมนี่
ยัง ใช้ไว้
ของแท้เขาลงไป เอา ฝุ่นผักกันหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งผักของแท้เขา นี่ล่ะของแท้พระเอกเลยได้นี่ เห็นบอกว่าเจ้าซิม
ขมออกหวาน
ต่อมรับรสว่าซั่น โอ้ เบิ่ง มันเป็นติดตับตัวนี้ อุ้ย
มันบ่ได้ขมกระโดดก็ยังพี่อะขวดเด้อ
เนียน
ขมออกหวานอำลำอำลำ
อย่าเป็นก็ต้องบอกอีน้องฟังเลยว่าอันเจ้าชู
เดี๋ยว ตัวเลขขึ้นบ่
ไปใจ กับว่าเพราะว่าฮะ
มาเดี๋ยวผมจะพาชิม
บอกว่าซอยสบ
ตับ
เจียวข้นขนาด
เออแต่ทีนี้เขาก็เลยทำมันก็ยังปล่อยมันซะนะ
นานๆที่ ได้มาถ่ายคลิปเพื่อ FC ทุกคนเด้อที่ยังจำผมได้อยู่
ตามจริงมันจะข้างเฮา เนี่ยได้ตายเรียนหาเรียนนี่มึงอันกูเสียอันนั้นก็หมื่นกว่ามึงจ้างหันจ้าง
เป็นไง
ผม เนี่ย
ขมไป
ผมตายบอกเรื่องบอกเลยว่าแซ่บ
บ่ถึง
เบิ่งครับผม
ขมบ่ถึงเมื่อกี้นี่
คันได้แล้วก็ไม่ต้องขายแล้วเอาแล้ว
สุดยอด มาเด้อครับผมพี่น้อง บอกเลยว่าเนื้อสด
กล้องหน้า
มา
กล้องหลังล่ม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 
แอนคนดังมาแล้วครับผม
อ่ะ คนดังหยัง
ไอ้ไม่แบบ
ดังไฟ ติดแล้ว
คนดังแบบกินเนื้อกินเนื้อครับมาเยี่ยมช่องไอ้อาร์ตลั่นทุ่งครับผมมื้อนี้
อ๋อได้การได้การได้การครับ
เป็นเกียรติได้หลายครับผม มากินน้ำกันที่นี่
เอาผักหอมเฮาคือแวงไปจังซี่
พุ่นดิยายข่อยเอา สดจาก อันนี้มียายสามากินจุ บรรยากาศได้ดีลมแห้งๆครับผม
ปีใหม่ปีใหม่
อ้าว
บ่กิน กินก่อนปีใหม่
รอรับชมครับผม
บ่
บ่กินนี่ดี